วันนี้มีของ Limited Edition เท่ๆ สวยๆ มาให้ดูกันครับ อันนี้เป็นของ Nordisk ที่ทำร่วมกับแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นของเดนมาร์กที่ชื่อว่า Samsoe Samsoe นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ก็คือมีขวดน้ำ Double Wall Stainless มีแก้ว Stainless Double Wall เหมือนกัน แล้วก็ชุดช้อนส้อม สวยงามมาก มีตรา Nordisk แล้วก็ Samsoe Samsoe อยู่ เป็น Double Wall เก็บความร้อนความเย็นเช่นเดียวกัน ส่วนช้อนส้อมเนี่ยก็จะมี 3 ชิ้น เป็นช้อนส้อมเหล็กทำสีสวยงาม ทั้งช้อนส้อมแล้วก็ขวดน้ำเนี่ยมี carabiner ของ Nordisk สวยๆ ให้มาด้วยสี match กัน เป็นของ Limited Edition ที่มีจำนวนไม่มากครับ หมดแล้วหมดเลย เพราะเขาทำมาแค่นี้ ใครที่เป็นแฟน Nordisk หรือคนที่อยากมีของสวยๆ คุณภาพดีใช้ ลองเลือกดูได้เลยครับ ชอบสีไหน หรือจะมีครบทุกสีก็ได้ครับ